สวัสดีครับ ท่านผู้ชม วันนี้ผมก็ได้พามา ชม การเลี้ยงแพะพันธุ์พื้นบ้านของผมนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสายแล้วเนาะครับ ถึงเวลาต้องปล่อยเพิ่นออกไปหากินเพิ่นก็ถึงเวลาเพิ่นเนาะครับ ตอนนี้ก็จะเหลือทั้งหมดห้าตัวเนาะครับ เพราะว่าผมก็ได้จำหน่าย ออกไปแล้วเนาะครับ เพราะว่าเป็นฤดูการทำนาเนาะครับ เฮาปล่อยไปก็สิ ลำบากแหน่เนาะครับ เพราะว่ามันก็สิลงไปกัดข้าวกัดน้ำเพิ่นครับ ถึงกับผมก็ติดภารกิจแหน่ครับ ก็จำเป็นต้องขายออกเนาะครับ เวลาปล่อยเพิ่นแล้วเนาะครับ นี่ครับบรรยากาศโรงเรือนของผมนะครับ ผมสิเลี้ยงแบบ บ้านนอกของเราเลยเนาะครับ คือ ผม จะเฮ็ดเป็นโรงเรือนก็คือมันผมเฮ็ดแล้ว ผลกระทบที่ผมได้รับเนาะครับ ก็คือแพะของเรานี่ ขาเพิ่นตกปล่องเนาะครับ เฮ็ดให้ขาเพิ่นหัก ผมก็เลยเฮ็ดเป็น แผ่นไม้มาวางเรียงไว้เนาะครับ ก็คือก็สิลดปัญหาบ่ให้เพิ่นเจ็บขาเนาะครับ ยามเพิ่นอยากผสมพันธุ์เวลากลางคืนเพิ่นก็จะย่ำซนกันเนาะครับ ถ้าเราเฮ็ดแบบนี้ก็ลดปัญหาการเจ็บขาเจ็บแข้งไปได้แหน่เนาะครับ ผมก็จะเลี้ยงอยู่โซนที่คับแคบแหน่เนาะครับ ถึงเวลาปล่อยเพิ่นแล้วเนาะครับผม เนาะครับ เวลาเพิ่นเพิ่นก็จะออกไปจั่งซี้ล่ะครับ คือเพิ่นกินหญ้าอิ่มแล้วเพิ่นก็จั่งสิกลับมาเนาะครับ เราสิเลี้ยงแบบธรรมชาติเลยครับ เลี้ยงแพะนี่ผมสิขังแหน่แต่ตอนต้นข้าวยังเล็กเนาะครับ เพิ่นเราก็จะปล่อยเพิ่นออกไปจั่งซี้ล่ะครับ เพิ่นก็จะไปของเพิ่นครับผม เพราะว่าต้นข้าวจะสูงแล้วเพิ่นก็บ่สามารถกินข้าวกินน้ำได้เนาะครับ นะครับ ตอนนี้เพิ่นก็จะลงไปหากินแล้วครับ บรรยากาศป่าเนาะครับก็สิมีป่าเนาะครับ ผมก็สิได้ไล่ส่งเพิ่นเข้าดงเข้าป่าไป กินพวกประเภทเครือไม้เนาะครับ ที่เราเห็นเพิ่นลงไร่นานี่บ่แม่นว่าเพิ่นไปกินต้นข้าวเด้อครับ เพิ่นลงไปกินหญ้าครับผม เราไว้ใจเพิ่นได้เลยเนาะครับ แพะจะบ่กินต้นข้าวขณะที่ต้นข้าวเราแก่แล้วเนาะครับ พู้นล่ะครับสิเริ่มมีการผูกการล่ามอีกอะ ตอนข้าวตั้งท้อง หรือข้าวเป็นรวงเนาะครับ เพราะว่าผลผลิตทางการเกษตรเราก็จะบ่ได้รับความเสียหาย แต่ว่าตอนนี้นี่คือ ข้าวนี่คือ ยังเป็นปกติอยู่เนาะครับ เราก็เลยสิปล่อยเพิ่นตามธรรมชาติซะก่อนครับ ครับสำหรับมื้อนี้ผมก็พามาชมแพะ มาชมบรรยากาศการปล่อยแพะยามมื้อเช้าเนาะครับ แล้วก็ให้ความรู้เรื่องว่าแพะ หลายคนถามว่าแพะกินข้าวบ่เนาะครับ เพิ่นบ่กินข้าวเนาะครับ เว้าอีกเทื่อหนึ่งว่าเพิ่นบ่กินข้าวเห็นบ่ครับ พอลงไปเพิ่นก็จะบ่กินข้าวครับ เพิ่นก็จะขึ้นมาจั่งซี้ครับ เห็นบ่ครับ มันก็จะมีบรรยากาศเป็นทุ่งไร่ทุ่งนาจั่งซี้เนาะครับ พู้นครับ ทุ่งนาสุดลูกหูลูกตาเลยครับ ผมก็จะได้ปล่อยเพิ่นไปเนาะครับ ฮอดเวลาเพิ่นก็จะกลับมา ตอนนี้ก็สิเป็นเวลาสายสายแล้วล่ะครับ ประมาณเที่ยงประมาณหยังเพิ่นก็จะกลับเข้ามาเข้าคอก เราก็สิได้ขังเพิ่นไว้เนาะครับ ตอนนี้คือเราก็ปล่อยเพิ่นออกไปเนาะครับ มันยังบ่สายปานใดเนาะครับ เพิ่นก็จะสิบ่ไป คันเพิ่นไปก็จะไปพ้อพบปะหมู่ฝูงเพิ่นเนาะครับ ก็จะเฮ็ดให้มีการผสมพันธุ์ข้ามสายพันธุ์แบบว่าเราปล่อยไปไปพบปะกับของคนอื่นเนาะครับ ปัญหาที่เราปล่อยแบบนี้บ่ครับ ปัญหาหนึ่ง พ่อพันธุ์ตัวผู้ของเราหรือแพะตัวผู้ของเราเพิ่นจะบ่ค่อยกลับมาเนาะครับ ถ้าเพิ่นไปพ้อแพะคนอื่นเป็นสัตว์เนาะครับ ระยะอันเป็นสัตว์ของแพะเพิ่นก็สิไปอยู่นำเขาจักสองสามมื้อ ถ้าเป็นแบบนั้นเราก็สิได้ไปนำหาเนาะครับว่าเพิ่นไปอยู่นำแพะคนใด ไปอยู่ไสเราก็จะได้ไปนำเพิ่นกลับบ้านเนาะครับ เราก็จะได้ผูกไว้ ถ้าเรามีแพะตัวผู้ สำหรับผมนี่จั่งว่าผมได้ขายออกแหน่เนาะครับตัวผู้ เลี้ยงไว้บ่ค่อยหลายดอกครับแพะตัวผู้ ถ้าเราเลี้ยงไว้หลายนี่มันสิเฮ็ดให้เราเมื่อยเนาะครับ ขี้คร้านไปนำหาเพิ่นครับผม นี่ครับ ถ้าเราปล่อยไปเพิ่นก็จะหาดินเล่นดินไปครับ กันแมลงครับ ก็ถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้จั่งใดก็ฝากกดไลก์กดแชร์ให้แหน่เด้อครับ คอมเมนต์ไว้ว่าต้องการเบิ่งอันใดติชมตัวใดก็บอกคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับ สำหรับมื้อนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปของผมนะครับ ขอบคุณครับ